cast งานจริงๆนะลิศลิศต้องหัดฟังคำสั่งฝ่าย casting เขาต้องการอะไร โจเขาต้องการให้กินโจ๊กและอร่อย มีประโยคที่ต้องพูดว่า หอมหอม แม่ครับ โจ๊กใคร โจ๊กของแม่อร่อยที่สุด เข้าใจไหมครับ มีสามประโยคต้องพูดเข้าใจไหมลิศเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ต้องตอบไม่ใช่นั่งนิ่งหรือพยักหน้าถามแล้วต้องตอบ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
พร้อมครับห้าสี่สามสอง action take หนึ่งหยุด มองโจ๊กก่อนสิครับ แล้วก็ หอมหอม แม่ครับโจ๊กใคร แม่บอกว่ากินได้เลยลูก แล้วถึงตักโจ๊กกินไงครับ เอาใหม่ พร้อม take one มองโจ๊ก
หอมหอม แม่โจ๊กของใคร
กินได้เลยลูก ลิศกินโจ๊กแค่สามคำพอหรือจะกินโจ๊กให้หมดถ้วยเหรอลูก เราแค่ให้กินสามคำเท่านั้นเอง เข้าใจไหมครับ เริ่มใหม่ครับ take one อยู่นะ ยังไม่ผ่านนะครับห้าสี่สามสอง action ผิดเรียงลำดับขั้นตอนยังไงลิศเห็นโจ๊กก่อนสิลูก action มองโจ๊ก
แม่โจ๊กของใคร
หอมอยู่ไหน หอมหอมอยู่ไหนครับคิว action มองโจ๊ก
หอมหอม แม่โจ๊กของใคร
กินได้เลยลูก
โจ๊กของแม่อร่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ cut ลิ้นไม่ยิ้มแบบนี้ ยิ้มแบบนี้ทำไม ไม่เอา หนูยิ้มไม่จริงใจเลย หนูเสแสร้งแกล้งยิ้มไม่ได้ ต้องยิ้มจากความสุขจริงๆ แววตาต้องสื่อสารความสุขไม่ใช่ยิ้มแบบนี้ และและตาหน้าเหลือสองนิ้วเองไม่เอา ยิ้มต้อง smile โจ๊กของแม่อร่อยที่สุด เหมือนโจ๊กที่แม่ทำมากับมือให้เรากินไงลูก หนูต้องคิดแบบนี้ แล้วเวลายิ้มไม่ยิ้มไม่ไม่ไม่จีบปากไม่ไม่ไม่จีบปากไม่เอา ยิ้มอ้าปากเลยยิ้มมีความสุข ไม่ได้อ้าปากกว้างให้ขยายริมฝีปากยิ้ม เออ แต่ไม่ใช่ยิ้ม ไม่เอา ไม่หล่อ เป็นกระเทย เป็นผู้ชายต้องยิ้ม มั่นใจเข้าใจไหมครับ พร้อมไหมลูก คิว action หยุด
หอมหอมแม่โจ๊กของใคร
กินได้เลยลูก เคี้ยวกลืน
โจ๊กของแม่อร่อย
หนึ่ง สอง สาม ไม่ยิ้มแบบนี้ ยิ้มตอนแรกถูกแล้วโจ๊กของแม่อร่อย นิ่งไว้เลย เออ อย่างนั้นเลยลูก ไม่ใช่โจ๊กของแม่อร่อย no เอามาสุดท้าย นิ่ง งั้นหนูจะขายได้เฉพาะหน้า จะได้แค่ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวจะไม่ได้เลยเพราะหนูยิ้มไม่หล่อ เข้าใจไหมลูก หนูแค่ยืนใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ยืน แค่นั้นเอง พร้อมคิว action ผิด เรียงลำดับขั้นตอนสิครับ อันไหนหนึ่ง สอง สาม เรียงลำดับขั้นตอน มองโจ๊ก
หอมหอมแม่โจ๊กของใคร
กินได้เลยลูก อืมเคี้ยวอร่อย คำที่สอง อืม เออ อร่อย คำที่สาม
โจ๊กของแม่อร่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คัดเอาแบบนี้ ต้องยิ้มแบบนี้เริ่มใหม่ครับ คิว action ผิด
หอมหอมแม่โจ๊กของใคร
กินได้เลยลูก
โจ๊กของแม่อร่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คัดผ่าน เออ ยิ้ม เออ ลงมา